ยื่นหน้ามาสิ สบายไหมคะท่านนี้ ลำเจ้าเกาะ ลำละลำเจ้าเกาะ
อืม
ลำละลำเจ้าเกาะ
เอ๊ะ
ลำละลำเจ้าเกาะ ลำละลำเจ้าเกาะ เลาะจะเนาะจับใจ ไปเลาะจะเนาะจับใจ ลำละลำเจ้าเกาะ
เฮ้ย
ลำละลำเจ้าเกาะ ตึงตุงตะตะตุงตุงตุงตะตุงตุง ตุงจะลงตุง ตุงจะลงตุง ตุงตึง ตุงตุงตุง ตุงจะลงตุง คุยกับคุณปู่แล้ว ตุงจะลงตุง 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 ตุงตุง ตุงตุงตุง
เฮ้ย
ตุงจะลงตุง
เอ้ย เอ้ย
ตุงจะลงตุง
เอ้ย อืม
ตุงตุง
อืม
ตุง
อืม
ตุงตุง
ฮะ
ตุงจะลงตุง ตุงจะลงตุง ตุงจะลงตุงฮะ
อืม
ตุงจะลงตุง
อืม จี
ตุงจะลงตุง
ลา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 
เอาหน้าเขาเอาหน้าเขาชัดๆตึงจะลงตุง
ตา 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 เนาะ
ตึงจะลงตุง ตึงจะลงตุง
เฮ้ย ปุงชิง
ตึง ตึง ตึงเป็นวันหนูสองสี่ไหมคุณปู่
ตาเอ๋วาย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 
ตุ้งจะลงตุ้งเถอะ
ยืนมันเจ๊กเชียนั่งมันเจ๊กเชีย
สงสัยง่วง ตุ้งจะลงตุ้งเถอะ
วาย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 
ตุ้งจะลงตุ้งเถอะ
อืม
ตุ้งตุ้งเถอะ ตุ้งเถอะตุ้งเถอะแลบลิ้นด้วย
นั่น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 
ตุ้งจะลงตุ้งเถอะ ตุ้งจะลงตุ้งเถอะ ตุ้งจะลงตุ้งเถอะ
เฮ้ย เฮ้ย
ตุ้งจะลงตุ้งเถอะ
เฮ้ย
ตุ้งตุ้งเถอะ
เฮ้ย
ตุ้งจะลงตุ้ง
เฮ้ยวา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 ย
ตุ้งจะลงตุ้งเถอะ
อืม
ตุ้งจะลงตุ้งเถอะ
ตุง
ตุ้งจะลงตุ้ง
ตุง
ตุ้งจะลงตุ้งเถอะ
ตุง
ตุ้งจะลงตุ้งเถอะ ตุ้งตุ้งฮะ
อืม เจ๊ ลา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 
ง่วงนอน
ตาเอ๋ กระตาเอ๋
ท่าอีกท่า
อือหื
ตุ้งตะลุงตุ้ง ตุ้งตะลุงตุ้ง
ปุ้ง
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 ตะลุงตุ้ง ตุ้งตะลุงตุ้ง
ปุ้ง
ตุ้งตะลุงตุ้ง
ตุ้ง เฮ้ย
ตุ้งตุ้ง
ตุ้ง
ตุ้งตุ้งตุ้ง ตุ้งตะลุงตุ้ง ตุ้งตุ้ง ตุ้ง ตุ้ง ได้ยินไหม
จิ้ง ปุ้งชิง ตาเอ๋ ก็ตาเอ๋
ท่าอีกท่า
อือหือ
ตุ้งตะลุงตุ้ง ตุ้งตะลุงตุ้ง
ปุ้ง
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 ตะลุงตุ้ง ตุ้งตะลุงตุ้ง
ปุ้ง
ตุ้งตะลุงตุ้ง
ตุ้ง เฮ้ย
ตุ้งตุ้ง
ตุ้ง
ตุ้งตุ้งตุ้ง ตุ้งตะลุงตุ้ง ตุ้งตุ้ง ตุ้ง ตุ้ง
หมดเรียงเสียงอ่ะเฮ้ย
เอาไว้ เอานี่แหละ มัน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 
ไปไหนลูก
มัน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 ไปไหนคะ ดูหน้าเขาดีใจหน้านี้แหละดีใจ
จริงจะจริงจะ จริงจะจริงจะ อุ้ย <laughs> อุ้ย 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 ยิ้มแป้น ยิ้มแป้นยิ้มแป้นยิ้มแป้นฮะ
ม่อนฝ้ายในวัย8 เดือนกว่า สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ไม่สบายค่ะ เป็นไข้หวัด เป็นเกือบทั้งบ้านเลยค่ะ แต่ม่อนฝ้ายก็ไม่งอแงนะคะ เล่นคนเดียวก็ได้ หรือเล่นกับใครก็ไม่เกี่ยง เล่นได้หมด ขอให้กินอิ่มนอนเพียงพอนะคะ ของเล่นม่อนฝ้ายเยอะแยะเลยค่ะ ม่อนฝ้ายชอบทุกชิ้นเลยค่ะ มีสมาธิในการเล่นของเล่นนะคะ ใครเลี้ยงก็ได้ โชคดีที่ไม่งอแงค่ะ เป็นเด็กที่ไม่งอแงนะคะ ให้อยู่กับใครก็อยู่ ใช่ไหมคะ เนี่ย วันนี้พี่โม หยุดวันครูนะคะ วันที่19ม่อนฝ้ายก็จะครบ9 เดือนแล้วค่ะ อย่าล้มนะคะ ตาเป๋วๆเลยค่ะ ตาเป๋วๆเลยค่ะ ม่อน ม่อน ม่อนจ๋า ม่อนจ๋า ม่อนม่อน ม่อนม่อน นี่ เอ้ย โอ้ยโอ้ย
ไป นอนข้างกัน โอ้โห พี่ก็ไขว่ข้างกัน น้องก็ไขว่ข้างหนึ่ง พี่โมไขว่ข้างสิ จะได้เหมือนกัน <laughs> ตาเอตื่นแล้วเหรอคะ เรียกหาคุณปู่สิ หาบอดบอด ตาเอ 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 เอาขยี้ตา นะคะวันนี้ ใส่ชุดสีแดงเลยค่ะ ตอนแรกหน้าไม่สบายเลยตอนนี้ยิ้มแล้วค่ะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ บิดบิด บิดซ้ายบิดขวาบิดซ้ายบิดขวา หน้าไม่สบายสบาย หน้าบิ่งหน้าเอ้ายิ้มแล้ว <laughs> ยิ้มแล้วยิ้มแล้วอุ้ยขาไขว่ห้างด้วย อุ้ยอุ้ย ขาไขว่ห้างด้วยค่ะ ขาไขว่ห้างด้วยค่ะ เอ้ย ไอทั้งย่าทั้งหลานเลยค่ะ คนเลี้ยงก็ไอ ฮะ หลานก็ไอย่าก็ไอ ไอคอกไอแคก อ้าวนั่งแล้ว นั่งสบายแล้ว <coughs> ค่ะว่าไงลูก อุ้ยน้ำหก น้ำหกจ้ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนั่นไง
เอาจะมาแย่งแล้วนะ
นั่นไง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 
จะมาแย่งแล้วนะ จะมาแย่งคุณย่าแล้วนะ
นั่นไง
หาคุณปู่เรียกหน่อย
และนี่
ค่ะค่ะ
ไม่สนใจแล้ว
เอาถ่ายคุณปู่โน่นโน่นโน่นหาคุณปู่ โน่นคุณปู่โน่นคุณปู่โน่น ไป
ตาเอ๋ ไหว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  ตาเอ๋ ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวานยิ้มหวานจ้ะ ตาเอ๋ จะตึงตึง ยิ้มหวาน
ตึงตึงตึงจะตึงตึงจะตึงตึงตึงจะตึงตึง ตึงตะลึง
โอ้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  เฮ้ยเฮ้ย ไม่ ไม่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  เฮ้ย เขาเรียกกันนะ ได้เป็น เรียกไม่ถูก โอ้
เอาเท้าใหม่สิ เออ เออกินเหมือนหมาน้อยเลย <laughs> เหมือนหมาน้อยบ๊อกบ๊อกเลย บ๊อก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  บ๊อกบ๊อก บ๊อกบ๊อก
ป้าก็บอก
ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อยค่ะ ม่อนค่ะ ยิ้มหน่อยค่ะกิน อร่อยไหมคะกล้วย อ้าม
ไม่ให้ มีปัญหาหรือว่าไม่ให้ใจร้อน
อ้าม
ด้วยที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
เขาชอบ เอ นั่น
คลิปแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย ตอนนี้ทางบริษัทก็เรียกคนขับทั้งสองคน
ไม่ต้องถือมัน
ก้อนใหญ่จะติดคอนะลูก
สั่งพักการขับรถ
เอาเล็กๆเถอะ
เป็นช่วง7วันที่จะได้กลับ
มือหมาหมามือหมาหมา
ทำให้ใจเย็นมากขึ้นเพราะว่าขับรถถ้าใจร้อนเนี่ย ส่วนมากจะ
ว่าเรื่องมีอยู่ว่าประมาณเที่ยงกว่า คุณป้าเสื้อเหลืองท่านนี้เนี่ยขึ้นมา ของกินหิวอ่ะ ตอนแรกยอมรับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ก็รู้สึกกลัวค่ะแต่สักพักพอเห็นว่าเหมือนมันไม่ได้ดุร้ายอะค่ะดูเป็นมิตรนะก็
โอ้โหเสื้อคุณพี่ก็ สุดหล่อ
ทำไมไม่เยอะ
ตาผู้บ่า
นะ
น้อย
หยอดถนนนะ
ยิ้มหน่อยค่ะ
หยอดถนนลูก
ยิ้มหน่อยค่ะโอ้โหหน้าเนี่ย
โชว์แสงเยอะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลถ่ายลูกถ่ายกันหน่อยถ่ายกันหน่อย
โอ้โหแสง สุดยอด ถอยไปอีกถอยไปอีกลูกให้เห็น โอ้โหแสงวับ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 เลย
โอ้โห
จรวดจรวด
หล่อระเบิดเถิดเทิงเลยพี่ชาย ไปยืนอยู่ข้างน้องหน่อย
เฮ้ย
รอรถลูก
อ้าวยืนอยู่ข้างกันคุณปู
ไม่ยอม
จะไปเที่ยวไหนกันคะ ไปเที่ยวไหนกันคะ
ไม่ใช่แต่ว่าใครจะไปไหนนะ
พี่โมเลย โอ้โหไหนรูปเสื้ออีกทีที่ โอ้โห สุดยอด สุดยอดเลยครับ โอ้โห
ชอบอย่างนี้มากกว่า
แสงวับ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 เลย
ไม่ต้องกินข้าวหลังบ้านก็ได้
เออ คึกกันใหญ่จะไม่ได้ไปเที่ยว ชอบเที่ยวทั้งพี่ทั้งน้องเลย
พี่ไม่ชอบเที่ยวจ้ะ พี่ชอบอยู่บ้าน
จริงเหรอ
ใช่
เอาแล้วไปได้ไง เอ้ย เก๊กเหลือเกินคุณนาย เก๊กท่าเหลือเกินค่ะ
มันเคยไปเที่ยววันนี้ไปเที่ยวที่ไหนกัน
หมวกสวยตลอด
มันไฟวันนี้ไปเที่ยวไหน รู้ยังวันนี้ไปเที่ยวไหน วันนี้ไปชิดทันลักพร้าวใช่ไหม
เซ็นทรัลลาดพร้าวเหรอคะลาดพร้าวเหรอคะ เซ็นทรัลลาดพร้าวเหรอคะ
บ้านมีนาให้ฝากแม่ไปให้ไหมล่ะ
ติ๊ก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 
คนพี่ไม่ชอบแต่คนน้องชอบต้องไปกับพี่กับน้องใช่ไหม พี่ ใช่ไหมคะ พี่โมบอก เออ เฮ้ย
บนไฟ บนไฟกลัวหรือว่าไฟอยากไปเที่ยว
ไปบอกกันนอน
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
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 หมวกหลุดแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะม่อนฝ้าย ค่ะค่ะไปไปบ๊ายบาย